เฮ้ยนายเราทำอะไรหน่อยดิเติม Robux ร้านไหนคุ้มสุดละเพื่อน บอกให้โง่สิเก็บไว้เติมเองดีกว่าไปละเฮ้ยเดี๋ยว รีบไปเดี๋ยวไม่ทันรีบไปเร็วรีบไปรีบเธอเขารีบไปไหนกันเหรอ
ก็ไปซื้อ Robux ไงเล่า ตอนนี้ DiceBux อยู่ที่ rate 6เว็บเติม Robux สุดคุ้ม มีทั้งระบบไอดีพาสและระบบกลุ่ม สนใจซื้อ ลิงก์อยู่ด้านล่าง รีบไปนะ
ตั้งแต่ซอมบี้แมนมานะครับทีมของผมก็ได้ตกอันดับมาแบบไกลมากๆคุณผู้ชมดูครับจาก top 10ครับตอนนี้ไปเหลือ 42 บางครั้งก็ 50 60 ขึ้นยากมากคุณผู้ชมครับ <laughs> นั่นทำให้ผมนะครับต้องทำการบิวทีมใหม่นะครับไม่งั้นผมสู้เขาไม่ได้ <laughs> นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับพอดีว่าผมมีแผนไว้แล้วนะครับว่าผมจะทำการ ปั้นตัว damage นะครับ2ตัวให้มีความเร็วที่เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ทำอาชูระคาบุโตะกับซอมบี้แมนนะครับให้มันเป็นตัวที่ถึกที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับทำให้ทีมของผมนะครับอาจจะกลับมาใน top 1-10 ได้นั่นเองครับก็ทีมที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นทีมประมาณนี้ครับผมคุณผู้ชมครับก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแล้วเพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เข้าวันพันแมนด้วยนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ค่อยอัดคลิปลงคลิปวันพันแมนในช่วงนี้นะเพราะว่ามันตก คือยังไงอะทีมผมมันตกอันดับอะก็เลยแบบไม่มีใจฮึดสู้นะครับก็วันนี้นะครับแบบนึกคึกอะไรขึ้นมาไม่รู้นะครับไปดูทีมของเพื่อนๆนะครับก็เฮ้ยตัวละครเราก็มีเหมือนเพื่อนนี่ว่าทำไมเราไม่สู้หน่อยวะอะไรอย่างงี้คุณผู้ชมครับผมก็เลยคิดว่านะผมจะกลับมาสู้อีกครั้งนะครับกับวันพันแมนนะครับจะขึ้น top 10 ได้หรือไม่นะครับก็รอติดตามชมกันต่อไปครับก็ทีมที่ผมจะใส่นะครับก็คือเป็นด้วงครับแน่นอนอยู่แล้วผมตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยชนะหรือไม่ชนะในทีมเลยคุณผู้ชมครับตัวนี้สำคัญมากนะครับไอ้ด้วงเนี่ยด้วงถึกเท่าไหร่ก็จะมีโอกาสชนะมากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวต่อมาครับผมก็คือซอมบี้แมนนะผมเพิ่งเข้ามาแม่งโหดจัดๆทั้ง skill call และตัวมันเองนะครับไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับข้ามนะครับ <laughs> ต่อไปครับผมก็จะเป็นซิลเวอร์แฟรงค์นะครับซิลเวอร์แฟรงค์ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ฝั่งในทีมของเราติดเกราะได้คุณผู้ชมครับติดเกราะและจะได้รับพลังงานนั่นเองครับผมนะส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นทัตสึมากินะเป็นตัว damage ของผมแน่นอนอยู่แล้วผมตอนนี้ผมกำลังมีแผนว่าจะทำ5ดาวทัตสึมากินะครับกำลังสะสมชิ้นส่วนอยู่นะครับก็ คิดว่าใกล้จะครบแล้วนะครับอีกไม่กี่วันนะครับคุณผู้ชมครับต่อไปก็จะเป็น ราชาทะเลลึกเนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะดีแต่ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะโละราชาทะเลลึกนะครับแล้วไปเอาเป็น Super Dark Child นะครับเข้ามายืนแทนนะครับทำให้มันถึกมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับส่วนตำแหน่งที่คิงยืนอยู่นะผมจะเปลี่ยนเป็น Metal Knight แล้วกันนะครับเพื่อเพิ่ม damage ให้กับทัตสึมากินะครับผมจะลองเซตนี้ดูนะครับในอนาคตนะครับว่ามันจะ work หรือเปล่าถ้าเกิดไม่ work ยังไงก็ ต้องบิวทีมกันใหม่ต่อไปครับแต่ว่ามันเสียเวลามากครับถ้าเกิดว่าเราบิวทีมผิดใช่ไหมโอเคคุณผู้ชมครับก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มนะครับไอเทมที่จะเอาไว้อัพ skill core ของซอมบี้แมนนั่นเองครับผมถามว่า core อันไหนอีกล่ะ core อันแรกมันไม่โหดอยู่แล้วเหรอใช่ครับ core แรกมันโหดอยู่แล้วครับผมแต่ core อันต่อไปเนี่ยผมก็คิดว่านะครับมันก็ไม่โหดเท่า core อันแรกหรอก <laughs> แล้วคุณจะไปสุ่มทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ คือจริงๆแล้วอ่ะ skill core ที่มัน อัพขั้นเนี่ยผมคิดว่ามันใช้งานได้หลากหลายรูปแบบนะมันแล้วแต่การเลือกใช้ของแต่ละคนนะครับว่า เหมาะหรือเปล่าหรือไม่เหมาะแต่สำหรับผมผมคิดว่าอันแรกเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วเพราะมันเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในเกมวันพั้นแมนนะครับก็คือเนี่ย ฟื้นฟูเลือดนะครับ 4% ติดต่อกัน2รอบนะครับแล้วก็คนที่ปล่อย ulti สาหัสเนี่ยจะทำให้แรงขึ้นด้วยอันนี้คือดีมากๆนะเป็นเอฟเฟกต์ใหม่ที่โอ้โหมาแล้ว OP เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ skill core ขั้น2ของซอมบี้แมนนะมันเป็นยังไงคุณผู้ชมครับพลังเกิดใหม่ชั้นดีนะครับข้างบนเนี่ยก็คือจะเหมือนกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับผมขอไม่อ่านแล้วกันนะครับส่วนเอฟเฟกต์ขั้นสูงนะ ตัวละครศัตรูเอฟเฟกต์ยังคงสาหัสจะได้รับพลังงาน1จุดทุกรอบกำจัดเกิด1ครั้ง ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นเอฟเฟกต์คล้ายๆกับของ core จักรพรรดิเด็กใช่ไหมจักรพรรดิเด็กเวลาติดบทขยี้นะครับก็จะเพิ่มพลังงานมา1จุดแต่ไอ้เจ้าตรงนี้นะครับก็จะเพิ่มพลังงานมา1จุดเมื่อติดสถานะสาหัสสาหัสเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นกระดูกพวกกระดูกต่างๆนะครับกระดูกสีทองกระดูกสีแดงอะไรประมาณนี้เนาะก็น่าจะเป็นชื่อรวมกันเลยนะครับสาหัสกับรับ damage ใช่ไหมน่าจะใช่แหละนะมันจะทำให้เราเนี่ยได้พลังงานเพิ่มอีก1จุดผมไม่แน่ใจว่าตอนแรกเราได้มากี่จุดวะ3จุดไหมตอนแรกเราได้มา3จุดแต่พอเราติดรับ damage ใช่ไหมเราก็จะได้เพิ่มมาอีก1จุดเป็น4จุด แล้วก็บวกกับตอนที่ ติดสถานะต่างๆติดเกราะอะไรอย่างงี้ก็จะเพิ่มมาเท่าไหร่วะ4ใช่ไหม4ประมาณ4เดี๋ยวเนี่ยด้านบนเนี่ยด้านบนก็คือได้รับ2พลังงาน2จุดเกิดขึ้น1ครั้งทุกรอบเกิดขึ้น1ครั้งแสดงว่าได้มาอ๋อได้มาแค่2คุณผู้ชมครับกลายเป็นว่าถ้าให้ผมเดานะครับเราจะมีพลังงานใช้ตอนแรกนะครับ6พลังงานเลยทีเดียวนะถ้าเราอัพเป็น skill core ขั้น2ของซอมบี้แมนนั่นเองนะครับก็จะได้ใช้ ulti ถึง3ตัวนะครับถามว่าดีไหมผมว่ามันดีนะเว้ยคือแบบเราได้ออก skill 3ตัวนะครับ1ใน3ตัวนั้นอาจจะเป็นตัวที่ทำ damage ได้เยอะมากๆแล้วก็มีตัว support สักตัวนึงแล้วก็มีตัวเก็บงานสักตัวหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยโอเคครับตอนนี้ผมก็มีชิปอยู่1อันนี้กดไปเลยครับผม ไม่รู้ได้มาแต่ไหนนะครับแต่นี่ครับวันนี้เราจะไปหาไอ้เจ้า2อันนี้ครับผมโซเกิดใหม่นะครับกับคอเกิดใหม่นั่นเองถือว่าเป็นการสะสมไว้ก่อนแล้วกันนะและที่สำคัญก็คือสิ่งที่ผมอยากได้นะเป็นชิ้นส่วนของเจ้าซอมบี้แมนด้วยนะครับอ่ะตอนนี้ผมยังทำได้เพียงแค่3ดาวเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอามันมานะครับ15ชิ้นส่วนนี่ครับคุณผู้ชมครับอ่ะมันมีรางวัลนะครับ3รางวัลนะครับก็คือได้ชิ้นส่วนซอมบี้แมน5นะครับ5ชิ้นนะครับรวมแล้วกลายเป็น15ชิ้นนะครับผมจะเอาไปรวมกับซอมบี้แมนที่มีอยู่ตอนนี้นะครับจะทำเป็น4ดาวนะครับนะเพราะว่าตอนนี้ซอมบี้แมนผมกากมากนะครับผมจะคำนวณให้นะครับว่าใช้ไปทั้งหมดนะครับกี่เพชรนะครับผมเติมเพชรมาแล้วนะครับเยอะมากๆนะครับเพื่อการนี้นะครับแล้วก็เพื่อการในอนาคตด้วยนะครับ ก็1ใบอ่ะคุณผู้ชมครับตั๋วเขาเรียกอะไรตั๋วทองแล้วกันนะครับตั๋วทอง1ใบเนี่ยมันจะใช้ทั้งหมดนะครับ88เพชรคุณผู้ชมครับ1ใบใช้88เพชรแล้วถ้าทั้งหมดของเจ้าตู้หีบเซอร์ไพรส์เนี่ย135รางวัลคุณผู้ชมครับนี่ครับ75บวกกับ60นะครับเป็น135นะผมคำนวณดูแล้วมันจะใช้ไปประมาณ 11,880 เพชรคุณผู้ชมครับนี่คือจำนวนเบ็ดเสร็จทั้งหมดนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตั๋วสีทองเลยเนี่ยฮะ แต่ว่าตัวสีทองเราสามารถหาได้โดยการทำภารกิจนั่นเองครับผมในส่วนตรงนี้นะครับก็จะได้ฟรีมานะครับใน3วัน โอเคเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วผมเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับมาผมจะเริ่มสุ่มที่5ครั้งแรกนะครับไปลุยเลยนะครับ ก็ลุ้นอยากให้ได้อันนี้เลยครับแลเนี่ยโซเกิดใหม่ไม่มาคุณผู้ชมครับแต่ว่าได้ตั๋วสะพายอะไรนะครับโอเคเอาไว้หมุนได้นะไม่เป็นไร นี่ครับอันนี้ครับผมเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาโซอัจฉริยะหรือว่าโซเกิดใหม่ แต่ว่าเราต้องเอาโซเกิดใหม่แน่นอนอยู่แล้วครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มาใหม่แล้วก็ทำให้ซอมบี้แมนแม่งโหดขึ้นกว่าเดิมอีกถ้าเกิดว่าได้มานะครับไปเลย จะได้ไหมจะได้ไหมโซหีบโซหีบโซเอ้ยไม่มาครับเฮ้ยแต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นนะครับก็คือเจ้าอันนี้ครับผม <laughs> จะทำให้ผมสามารถอัพซอมบี้แมนได้ไวมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะกองเลือกสากลนะครับสามารถเลือกชิ้นส่วนสากลได้นะครับว่าปีศาจว่าฮีโร่นะครับถ้าเกิดว่าซอมบี้แมนก็ต้องเลือกฮีโร่อยู่แล้วครับโอเคครับซื้อต่อเลยแล้วกันนะครับไม่หวั่นครับไปเลยลุย ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วไหมมาไหมมาไหม มาไหมไม่มาครับคุณผู้ชมครับโอ้โห โอเคครับผมจะทำการสุ่มต่อไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับยาวไป ออกไหม ถ้าออกเร็วเนี่ยถือว่าผมโชคดีมากครับเอ้ยมาแล้วว่ะกล่องเลือกสากลนะครับกล่องเลือกสากลมาแล้วครับผมโอ้โหตื่นเต้นไปได้ครับไปต่อเลยแล้วกันไปผมว่าผมน่าจะออกตอนรางวัลสุดท้ายแน่เลยอ่ะดูทรงแล้วนะครับโอเคครับ <laughs> รางวัลรองนะครับออกมารัวๆนะผมว่ารางวัลรอง น่าจะออกหมดก่อนนะครับกว่าเจ้ารางวัลแจ็คพอตจะออกนะ นี่ครับเกลือก่อนนะครับอันดับแรกเกลือต้องมาก่อนนะครับไปเลย ยาวไป ค่ำคืนนี้ยาวไปนะครับ แต่ชั้นแรกนะครับเราไม่ต้องลุ้นอะไรมากครับเพราะว่าเราต้องผ่านไปอยู่แล้วผมเราต้องเอาทุกอย่างนะครับส่วนชั้นที่2เนี่ยผมภาวนาอยากให้ได้2อันเนี้ยออกมาไวๆหน่อยก็ดีนะผมจะได้ไม่เสียเพชรมากเกินไปนะครับโอเคไปเลยชั้นแรกนะครับกดไปรัวๆก่อน ไม่ต้องคิดอะไรมากครับผมไปเลยยาวๆ ไม่มาครับผมโอ้โหไปต่อเลยแล้วกันนะครับลุยเลย มาไหมมาไหมรอบนี้มาไหมมาไหมทำไมต้องสะบัดหัว <laughs> ไปต่อเลยครับ ตอนนี้เหลืออยู่อีก15รางวัลแล้วคุณผู้ชมครับ ยังไงบ้างล่ะครับ ยังไงบ้างล่ะครับเฮ้ยคุณผู้ชมเฮ้ย <laughs> ดีใจไม่ทันเลยเมื่อกี้โอ้โหไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้ คุณผู้ชม เฮ้ยหีบรอบนี้ไม่เกลือนะครับคือรอบที่ผ่านๆมาที่เคยสุ่มในเดือนที่แล้วอ่ะแม่งเกลือครับออกชิ้นสุดท้ายตลอดนะครับ รอบนี้แม่งออกแล้วครับ กล่องโซอะไรสีส้ม แม่เจ้าแล้วถ้าออกไวขนาดนี้มันจะช่วยกูประหยัดขึ้นหรือเปล่าไม่เลยครับเพราะว่า เราจะต้องไปชั้นที่2ต่อไปนะครับโหคุณผู้ชมครับ เราข้ามชั้นไม่ได้ครับข้ามได้ปะ โอ้โหข้ามไม่ได้จริงๆนะครับเราต้องสุ่มให้หมดว่ะโอ้โหแย่แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเหลืออยู่อีก10รางวัลนะครับเราก็ฝืนใจสุ่มไปแล้วกันนะครับไม่เป็นไรมาประหยัดตรงนี้นะครับไม่เท่ากับประหยัดในชั้นต่อไปนะครับเฮ้ยแต่ไม่คิดว่ามันจะออกไวขนาดนี้แล้วเนี่ยผมไม่เคยมีดวงอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะครับ โอเคครับผมได้มาแล้วไปต่อเลยลุยนะครับ อีก5ใบนะครับไป เอ้ยอีก10ใบเลย อ่ะรอบนี้ก็รับๆไปแล้วกันนะครับรางวัลอะไรออกมาก็เอาหมดอะ <laughs> เป็นทางผ่านไปเลย มาไหม มาครับผมผู้ชมครับโอเคครับต่อไปไปชั้นที่2ครับผมขอให้คุณโชคดี ขอบใจนะครับผมหวังมากที่สุดเลยนะครับก็คือเจ้ากล่องคอนะครับกล่องคอของซอมบี้แมนนั่นเองครับผมคอเกิดใหม่นะครับต้องการอันนี้นะครับและต่อไปก็คือต้องการชิ้นส่วนของซอมบี้แมนนั่นเองครับผมอันนี้ล่ะ อันนี้นะครับถ้าแถมมาก็ดีก็เอาก็ได้นะครับเอ้ยอันนี้สำคัญครับนี่ครับหีบแผ่นเกิดใหม่อันนี้สำคัญเหมือนกันนะครับเป็นชิ้นส่วนเกิดใหม่เหมือนกันนะครับเอาไว้อัพคอของซอมบี้แมนนะครับโอเคไปต่อเลยแล้วกันนะครับลุยนะครับชั้นที่2มารอบแรก จะเป็นยังไงออกไหม ออกรอบแรกได้ดีวะไม่ออกครับ <laughs> มันคงจะง่ายเกินไปนะผมถ้าเกิดว่าออกรอบแรกเนี่ย ต้องมาแล้วป่ะ มันต้องมาแล้วป่ะ ไม่ออกครับ ต่อเลย ยังไงไม่มาว่ะ เอ้ย คุณผู้ชมครับ What the มากๆเลยครับคุณผู้ชมครับเฮ้ยเดี๋ยว อันนี้แค่รอบที่เท่าไหร่เองเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตอนนี้ของในชั้นเหลืออยู่60รางวัลอยู่เลย ออกแล้วครับผมกล่องคอนะครับเฮ้ย <laughs> งงมากไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีดวงที่ออกไวขนาดนี้ หรือว่า GM ครับเห็นดูเรานะครับ ปรับ rate ให้มันแบบ drop ง่ายขึ้นหรือเปล่าวะ งงเลยครับ GM ครับ รางวัลที่ rare ที่สุดนะครับ ได้ออกไปแล้วครับ <laughs> โดยที่เสียเพชรไป โอ้ยจำนวนที่น้อยมากๆครับคุณผู้ชม โอ้โห แต่ว่าผมยังอยากได้ชิ้นส่วนของซอมบี้แมนว่ะ เอาไปต่อดีไหม ไปต่อก็ได้นะ โอเค ไปต่อแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ ถึงแม้ว่ามันจะออกมาแล้วก็ตามนะครับ โอเค เฮ้ย ถือว่ากาชารอบนี้นะครับ ไม่เกลือนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้เจ้าชิ้นส่วนเอาไว้อัพคอของซอมบี้แมนนะครับก็สามารถมาสุ่มกันได้นะผมฟันธงเลยนะครับว่าไม่เกลือแน่นอนครับผมนะครับรอบนี้ โอเค ผมจะสุ่มจนกว่าผมจะได้เจ้าชิ้นส่วนของซอมบี้แมนแล้วกันนะครับ มาลุยเลยครับ ยังไงมันก็คุ้มกว่าผมไปตี arena ครับตี arena มันต้องรอวันด้วยนะครับ วันต่อวันได้เพียงแค่กี่อันเองนะครับ อันเดียวเองนะครับ ผู้ชมครับมาอีกแล้วผมอ่ะอีกหนึ่งชิ้นนะครับ มาอีกหนึ่งรางวัลผมก็จะได้ครบแล้วนะแล้วผมก็จะหยุดสุ่มนั่นเองครับผม ส่วนอันนี้ก็ข้ามๆไปแล้วกันครับผมไม่เป็นไรนะครับ เราเอาแค่ชิ้นส่วนซอมบี้แมนเออไม่ออกครับ มา ถือว่าเราสรุปผลได้แล้วนะครับ ไอของรางวัลที่หายากที่สุดนะครับ ผมออกตอนที่เหลือ 60 ชิ้นสุดท้ายนะ อ่ะอันนี้ก็ออกแล้วโอเค ถือว่า work นะครับตอนแรกว่าจะไม่เอาไง มา ต่อไปก็ชิ้นส่วนซอมบี้แมนครับผม ต้องมาแล้วปะ ต้องมาแล้วปะไม่มาคุณผู้ชมครับ โอ้โห บานปลายนะเนี่ย บานปลาย <laughs> เอาดีไหมเนี่ย เริ่มลังเลแล้ว บานปลาย เฮ้ย ไม่มาจริงดิ ไปต่อครับ กูว่ากูบานปลายแน่เลยเนี่ย มีอะไรที่มันน่าเอามากกว่านี้ไหมเนี่ย ผู้ชมครับ ผมว่าผมหยุดดีกว่านะครับ ไม่งั้นผมจะเสียงบไปปริมาณที่เยอะมากๆนะ โอเค คือเศษมันยังเหลืออยู่นะครับ โอเค ไปต่อเลยแล้วกัน <laughs> อะไรของกูวะเนี่ย ฟันเฟือนหรือเปล่า ไปต่อ รอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายก็ต้องออกดีครับ สุดยอด very good นะครับ โอเคครับ จบครับ เหลืออยู่ 20 ไม่เอาแล้วนะครับ ไม่เอาแล้ว <laughs> เท่านี้พอนะครับ จบนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห ดูสิ่งที่ผมได้มาดิครับ โคตรคุ้มค่าเลยครับ ในนี้นะครับ มีโซเกิดใหม่แล้วก็โซอัจฉริยะอยู่ด้วยนะ ผมขอแลกเลยแล้วกันนะครับ ไม่รอแล้วครับ มา โซอัจฉริยะนะครับ ตก meta ไปแล้วเอามาทำไม ไม่เอาดีครับ เอาโซเกิดใหม่ดีครับ ไปเลยครับ อันนี้เลยนะ ไป <laughs> เป็นไงครับ easy สุดๆนะครับ ได้มา 2 อันนะครับ ส่วนอันนี้ครับผมกล่องคอนะครับ กล่องคอได้มาถึง 3 อัน คุณผู้ชมครับ กดเลยแล้วกันนะครับ ดูซิ ป้าบก็ไปนะครับ คอเกิดใหม่ ยังไง ต้องมาแล้วปะมาแล้วจังหวะนี้3 อันเนี่ยผม ชิ้นส่วน ของส้มนับก็ออกจนได้นะครับ ภาษาเลยดูที่ได้เลยนักบวช ขอเป็นเพิ่มความเร็วแล้วกัน HP ว่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ไม่น้อยหน้า อันนี้แหละครับ เลือกเลยครับ เลือกอะไร แน่นอนครับผมเลือกเกิดมา เอ้ยเดี๋ยวมันให้เลือก1กับ2นี่หว่า โอเค ค่อยเลือกแล้วกันนะครับ <laughs> เอาไว้ตอนเราขาดเดี๋ยวเราค่อยมาเลือก โอเคครับ เดี๋ยวเรามาอัพของกันบ้างนะครับ ว่าของที่เราได้มานะครับ จะสามารถอัพคอของซอมบี้แมนไปถึงเวลเท่าไหร่นะครับ มา ลุยเลยครับผมว่าน่าจะได้สัก2เวลอ่ะ2เวลจริงด้วยครับโอเคไม่เป็นไรครับถือว่าเราได้นำหน้าเพื่อนไป1ก้าวนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ก่อนเพื่อนเนี่ยเราน่าจะโหดนะครับในช่วงนั้นนะครับ <laughs> ในช่วงนั้นนะครับย้ำว่าในช่วงนั้นแต่พอเพื่อนเขาไล่ตามเรามาทันเนี่ยเราอาจจะโดนตบไปอีกก็เป็นได้นะครับมาไม่เป็นไรครับผมคิดการไกลนะครับนี่ครับโอ้โหอันนี้ได้ถึงเวล3เลยนะครับสุดยอดนะครับแล้วทำไมอันนี้มันถึงได้แค่2วะ <laughs> ไม่เป็นไรครับผมถือว่าผมยังเหลืออยู่อีกขั้นเดียวแล้วนะครับอันเนี้ยนะครับเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเนี่ยผมว่าคอเนี่ยนะครับกับโซก็หาเพิ่มอีกอันเดียวนะครับก็จะเท่าอันนี้แล้วนะครับโอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับหรืออยากให้ผมมาทำคลิปเกมวันพั้นแมนอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับเพราะช่วงนี้รู้สึกว่าเริ่มหมด passion กับเกมนี้หรือไม่ก็รู้สึกเบื่อเบื่ออะไรอย่างนี้แหละอาจจะจัดทีมได้ไม่ค่อยโหดก็เลยตบเพื่อนไม่ค่อยได้นะครับก็เลยหมดกำลังใจไปนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมเล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจผมได้นะครับแล้วก็ถ้าชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายแล้วเจอกันครับวู้ฮู้